แต่ถ้าที่ควายมันที่ว่าราคามันโหลดลงมาคือว่า มันมีมีแบบพวกนายฮ้อยไปหาจับควายมาขายแล้วอย่างหนึ่งเขาไม่รู้สายแม่คือว่า แม่มันเลือดมันมาแบบไหนไม่ใช่ว่า ลูกควายตัวนี้แต่ไปบอกไอ้พ่อชื่อเสียงดังๆเนี่ยก้าวเจริญมั่งลูกลุงเพชรมั่งไม่รู้ใช่หรือเปล่า
อืมครับ
เนี่ยในวงการเนี่ยมันมันต้องซื่อตรงต่อกันแล้วบอกกันตรงๆอ่ะมันจะอยู่ได้นาน
ครับ เดี๋ยวเราจะมาถามลุงวงนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ควายบ้านเรานะตอนนี้นะครับ คือ หลายคนบ่นว่าควายบ้านเราเนี่ยขายในราคาถูกนะฮะสำหรับลุงวงแล้วเนี่ยข้อควาย ควายที่เพาะออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ยังพอที่จะขายได้อยู่ไหม
ก็ยังยังขายได้อยู่ครับตอนนี้ก็มีคนมาจองแล้วสามตัวครับ
จองแล้วสามตัว
ครับลูกแม่แหม่มแล้วก็ลูกแม่บัวตูมตวงลูกถุงทองตวงเขาก็จองไว้
อืม แสดงว่าพอออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยก็มีคนเข้ามาติดตามเข้ามาจอง
ถ้าเป็นตัวเมียครับถ้าเป็นตัวผู้ก็ยัง
ถ้าเป็นตัวเมีย ยังอยู่
ยังไม่ยังไม่มีใครจอง
ยังรออยู่ใช่ไหมอ๋อครับ
ครับยังรอ
แล้ว แล้วคิดว่าณตอนนี้กับเมื่อก่อนนี่คือควายที่ปล่อยไปนี่ ราคา ตอนนู้นจะดีกว่าใช่ไหม หรือตอนนี้คือเรทราคาเหมือนเดิมควาย
ก็ก็ผมยังยังเรทราคาอยู่เหมือนเดิมอยู่
อ๋อ
ครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่า ลดลงตามที่เขาพูดว่าควายราคาถูกใช่ไหมเราก็ตั้งมาตรฐานของเราไว้เท่าเดิม
ใช่แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นในวงการที่คนพัฒนาและเลี้ยงควายกันจริงๆอ่ะ เขาก็ยังไม่ลงอ่ะเหมือน ท่านรองอเนกหรือว่ากำนันโป๊ตหรือว่าลุงติ๊ก หรือว่าเออเนี่ยแถวแถวที่ฟาร์มใหญ่ๆอะเนาะพวกเสียต่อเสียบินอะไรเงี้ยเขาก็ยังยังไม่แต่ถ้าที่ควายมันที่ว่าราคามันโหลดลงมาคือว่า มันมีมีแบบพวกนายฮ้อยไปหาจับควายมาขายแล้วอย่างหนึ่งเขาไม่รู้สายแม่คือว่า แม่มันเลือดมันมาแบบไหนบางคนเขาบอกว่าโอ้ยเลือดตัวนั้นตัวนี้แต่ความจริงแล้วอ่ะมัน มันไม่ใช่ไงบางทีเป็นการโกหกกันพอเขารู้
อืม
ทีนี้ก็ทำให้วงการควายเนี่ยมันก็จะเสื่อมถอยลงไอ้คนที่จะเลี้ยงใหม่ก็ไม่กล้ากลัว
ไม่รู้ว่าเอ้ยลูกแม่นั้นลูกพ่อนี้จริงหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
อืม
บางคนผสมตัวนั้นตัวนี้พอพ่อตัวนี้ดังเอาตัวนั้นเออลูกตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยมัน แล้วความความเป็นจริงอ่ะเขากลัวไง
ครับ
ที่ที่ควายวงการควายทุกวันนี้เพราะเขากลัวคนใหม่ที่อยากจะเลี้ยง ซื้อไปกลัวโดนหลอกหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยมัน
อ๋อ
มันทำให้ให้ให้วงการควายเนี่ยมันเสื่อม
ความน่าเชื่อถือของ นี้เสื่อมลงใช่ไหม
เสื่อมถอยลง
อ่ะการพัฒนาควายของลุงวงตอนเนี้ย ที่ทำให้คนติดตามคนชื่นชอบเนี่ยยึดยึดหลักการพัฒนาแบบไหนฮะ
เรายึดหลักการที่ว่าเราผสมพ่อตัวไหนเราก็บอกเขาไปตรงๆครับ อืม
อืม
ใช่ลูกตัวนี้หรือเปล่าถ้าใช่ก็ใช่เราพยายามไม่โกหกเขาอะว่า ไม่ใช่ว่าเออพ่อตัวไหนดังเออลูกตัวนี้ลูกตัวนี้มันไม่ใช่
อ๋อสวมหมายถึงว่าสวมไปใช่ไหมอืม
เราผสมตัวนี้ก็คือว่าผสมตัวนี้ ถ้าใครเขาชอบแบบ ที่เหมือนก็ที่เราชอบเขาก็ซื้อเราใช่ไหมถ้าเขาไม่ชอบก็แล้วแต่เขาอันนั้น
อืม เราก็เลี้ยงต่อไปใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่ว่า ลูกควายตัวนี้แต่ไปบอกไอ้พ่อชื่อเสียงดังๆเนี่ยก้าวเจริญมั่งลูกรุ่งเพชรมั่งไม่รู้ใช่หรือเปล่า
อืมครับ
เนี่ยในวงการเนี่ยมันมันต้องซื่อตรงต่อกันแล้วบอกกันตรงๆอ่ะมันจะอยู่ได้นาน
ครับ
แต่พอมันมีในห้อยแบบพวกซื้อควายบางครั้งไปซื้อหาซื้อควายมาเออพอลักษณะนั้นน่ะก็ลูกตัวนั้นลูกตัวนี้อะไรเงี้ย
ถ้ามีคนหลงเชื่อก็
ใช่
เสียตังค์ฟรี <laughs> ควายก็ไม่ไม่รู้ว่าควายตัวไหนใช่ไหม
ใช่มันมันโอ้โหวงการนี่มัน
ซื้อควายต้องดู ต้องดูคนเนาะ
ใช่มันต้องดูสายเลือดด้วยที่เออควายเขาเคยเพาะเคยพัฒนามายังไงอะไรเงี้ย แต่จู่ๆมาเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้มันมันมันก็เล่นยากอะเนาะ
ครับ
เออ